เรามาต่อ EP
อันนี้
4 กันนะคะพี่น้องคะ
เอาใหม่
อันนี้ตัวใหม่สีใหม่นะคะ
เราไม่เคยได้ดูเลย
ใช่เราไม่เห็นสีนี้สีใหม่นะ
เราเคยดูแล้วตอนนี้
ยาดา เราเคยเห็นแล้วตอนนี้ยาดาจะพาไปไหนต่อคะ
กินแอชเชอร์
ไปกินแอชเชอร์ปะออกกันได้แล้วร้อนมากเฮ้อ EP 4มาต่อยาดาบอกว่าร้อนมากข้างในมันร้อนจริงๆเพราะมันเป็นบรรยากาศของ ใบอีเลิศค่อยนึกออกแล้วชับพูนะคะ
มีอะไร
เขาเรียกอะไรไม่รู้อันนี้ ดอกขนไก่ป่ะบ้านเรา ไปค่ะยาดาตามพาเที่ยว EP 4ออกจากลิงแล้ว
อยากออกไปกินไอติม
อยากออกไปกินไอติมแล้วนะคะ
ร้อนมาก
ร้อนมากข้างในนี่มันร้อนโอ้โหน่าจะแบบไงอะร้อนอมๆนกอยู่ไหนอะ นกอยู่ไหน เสียงดังนะนกขุนทอง เสียงดังเสียงดังนะคะ อนุนนกหรือไก่ <laughs> ไปค่ะ ไปดูกันว่ายาดากับฝรั่งน้อยพาไปชมอะไรต่อนะคะ นกตัวนี้ สามบาวเตอร์ ต่อ EP 4กันเลยค่ะ
We hebben
นะค่ะมาต่อ EP 4ตอนนี้มาเจอตัวอะไรเขาเรียกตัวอะไรลูก
De lynx.
อันนี้ 36,235 ชิ้น178 ชั่วโมงนะคะ3คน ทำ
Dat is een caracal.
ชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆเนาะ
36.000 blokken. Ja, want daar zijn een hele familie.
อย่า
En die steen. Drie mensen.
เนาะเขาจัด ไว้เป็นจุดๆสวยงามนะคะ
178 uur.
เดินแล้วเริ่มร้อนเริ่มหิวเริ่มหงุดหงิด <laughs> เฮดาบอกอยากกินไอติมแล้วนะคะ หิวแล้วอ่ะแล้วซาลามิตัวเองอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า
อันนั้นมันของกินเล่นเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อนนะลูกเนาะ ไปตรงนู้นเผื่อมิก
ตรงที่ลม
ใช่
จะได้เย็นสบาย
จะได้เย็นสบายหาที่นั่งแบบสบายๆชิวๆ อากาศแบบนี้ลิงเขาไม่ออกมานะคะ ลิงอยู่ข้างในหมด
เพราะว่าอากาศมันร้อนเกิน
นี่ อากาศมันร้อนเกินใช่ไหมยาดา โอ้ยาดาบอกว่าอากาศมันร้อนเกิน น่าโดดน้ำไหมให้ยายเหวี่ยงหนูลงน้ำไหมลูก
ไม่ยายไปก่อนสิ
ยายไปก่อน <laughs> ลงไม่ได
หรือว่ามักซิม้ไปก่อน
เสียงยาดาแหบๆมันจะเป็นไข้หวัดแดดแล้วยาดา
มักซิมไปก่อน
อ่าฮะ
มักซิมโดดลงน้ำก่อน
ลิงไม่ออกมานะคะร้อน
ร้อนเกิน
ร้อนเกินไม่มาปีนไป
ลิงไม่อยากมาออก
อ่าฮะ
มันนะ ลิงไม่อยากนอนตากแดด
ลิงไม่อยากนอนตากแดดนะฮะ
Eenden.
Nee, die liegen, die liegen.
ไปค่ะพี่น้องค่ะ
Daar staat op de bord geen
แดดแบบว่าร้อนแบบนิ่งชนิดที่ว่าต้นไม้ไม่ไหวติงอ่ะ นะ
เหมือนต้น
อากาศยุโรปเราบอกเลยปีนี้ถึง 40 องศาบางวันนี่ถือว่าสุดยอด
ยาย ทำไมไม่เดิน มาตอนเย็นๆอ่ะ
โอป้าบอกมาตอนเช้าบ่ายอยู่จะได้ไปทำอะไรหลายอย่างไง ทำไมไม่มาตอนเย็น เรามาตอนเช้า มีเวลาอยู่จะได้มีเวลาไปแมคโดนัลล์ด้วยไง โอ้ <laughs> ถ้ามาตอนเย็นก็ไม่มีเวลาไปแมคโดนัลล์ดิอ่ะเอชตรงนี้เหรอ ไม่มี นะ เดินไปคุยไปออกกำลังกายไป ถือว่าเด็กเริ่มเยอะนะคะ วันนี้เด็กๆไม่ขึ้นไปปีนข้างบนกัน
เด็ก
เพราะฝรั่งน้อยอยาก ไปเลาะดูเลโก้มากกว่า ฮะ ตื่น
เด็กๆกลัว5 คน
ยายดาก็ชอบขึ้นทุกครั้งไม่ใช่เหรอลูก
แค่คำเดียว
ทุกครั้งเลยที่มากับมักซิมอ่ะ <laughs>
ที่เราไม่ได้คนนี่
ด้านนี้แต่หนูไปลงด้านนู้นไงลูก
ใช่
ใช่
แต่ dat is binnen
อือหือ
Dat is binnen
ดูบรรยากาศน้ำตกด้านนี้ โอป้าเซ็กเตกันโอป้า ยาดาห้องกันกับซิดเอฟกเอตเนี่ย
Gaan spelen.
พักเป้าซะนั่งตรงนี้นะคะ กินขนมที่ห่อมาก่อนเนาะ
Warm.
บอกว่ายาดาบอกว่าถ้าออกจากตรงนี้
Niet meer warm.
โอ้ร้อน ฮะ อยู่เข้าไปอุ่นสิลูกในร้านอาหารนะเนาะมานั่งตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมใต้ร่มเย็นแล้วก็ ยาดาบอกจะเล่น วิญญาวารมากะป้าป้าคามาดุน
Is gewoon droog nu.
อามายา นะ ยาดาซาลามี่อ่ะยายชิมซาลามี่สักอันดิ จีราฟนะฮะ
Kijk hier, oh my god.
เห็นดอกไม้แล้วอดไม่ได้ อะไรลูก ตัวต่อตัวต่อ
โอ้ยอะไรอ่ะ
ตัวต่อกินน้ำหวาน
ไม่ใช่อันเนี้ย
อันนู้นน่ะอันนั้นไม่รู้ตัวอะไร
ดำทำอะไรก็ไม่รู้
<laughs> อย่า ระวังมันจะตอดเอานะ ไปยาดาไป
โอป้า
ไปโอป้าไปไหนแล้ว อันนั้นนะคะเห็ดไก่ มาที่นี่จะดูทุกปีนี่เขากำลังจะขึ้น เนาะ ที่เห็ดเนื้อไก่เหมือนเจ้เก็บติดผนังอะ อันนี้เขากำลังจะขึ้นเลยพี่น้องค่ะ แอบดูได้อย่างเดียว ตรงนี้เขาก็จะมี อุ้ยไก่ นะเข้าไปอยู่ในร่ม นู่น
10, 160 uur.
เจออะไรลูก
Ziet dat.
โอ้ยอันนี้
31.000 blokken, 2 mensen,
31,356 2 คน
160 uur duurt dit.
160 ชั่วโมงนะคะ
Ik lees dat.
สวยสวยสวย
Mooi.
หมอ ยลูก
Dat is waarom ik hier wou komen.
เดินเร็วๆยายดาเดินเร็วๆตามป๊าป๊าไป
โอปา
โอป้าโอป้า
ไม่ใช่ป๊าป๊า
ไม่ใช่ป๊าป๊ายาดาเหรอลูก เข้ามาใต้ต้นไม้ก็จะหอมหน่อยอย่างเงี้ยเย็น ไอเราอยากเลี่ยงเดินแบบนี้นะคะเนาะ เราอยากเลี่ยงเดินแบบนี้แต่เด็กๆเขาก็จะไปตามที่มีของเล่นนะที่เล่นก็จะมีแต่แดด
มาเวียดริงจ้ะ
ฮะ กินน้ำเหรอลูก ไปเลยเร็วๆโอป้าไปเร็ว ตัดใกล้ร่มไม้อย่างนี้สดชื่น อยากนั่งอยู่ตรงนี้จังเลย Jullie gaan we ik zit hier even. Super goed hier.
นั่งตรงไหน
<laughs>
ไม่มีเก้าอี้นะ
นี่โซ ใต้ร่มไม้เย็นๆ
แต่ไม่มีเก้า
อันนี้อะไรลูก กวาง เขาเรียกว่ากวางขายาดา
10.000 stukken.
กี่ชิ้นนะ
De grond is extra.
กี่ชิ้นลูก
Twee mensen, 24, nee, 240 uur.
17,512นะคะ2 คน220 ชั่วโมง สำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ เข้ามาชมด้านนี้สดชื่นหน่อย ลูกเป็ดน้อย Kleine Baby กยาดาเก๊ก Waar is mama?
Dood denk ik.
โอ้เย็นชื่นใจ เย็นชื่นใจค่ะพี่น้องขาครับ
Mama, kom eens, kom eens.
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่า
Nee. Deze vogel
อือหือ
heeft net een kikker gepakt. Net een kikker gepakt.
Ja, je hebt gezien?
Een kikker doodgedaan.
อ๋อโอเคเขาบอกว่านกจับเขียดกิน
Zelfs ook een boterham. Kijk daar, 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 mij, hier.
ย่าโอ้ย
Daar.
เย็นหน่อยเข้ามาข้างในนะคะ โอ้
Zie je?
อ่ะย่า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 
Zie je, het is gewoon een kikker.
<laughs> นี่ ไม่ใช่ลูกไก่ลูกเขาเอาลูกไก่มาให้กิน
Huh? Oh. Dus dat is eten.
อย่าอุ้ยระวังมันจะกินลูกเป็ด
Die eet zijn eigen baby op.
อย่า อาหารลูกเขาเรียกว่าอาหารเขาเอาอาหารให้กิน
Ik denk niet dat dat van zijn nu.
ใช่เป็ดเหรอ
เขาคงไม่กินลูกเป็ดหรอกเขากินที่สัตว์ที่ตายแล้ว นะ
Nee, die doodt hij echt.
เฮียสลับดุด
Ja, zijn hoofd is zo open.
อุ้ย ยาก็ไม่คำบินนะไม่ป้าป้าโอป้า
Kom jongen.
โอ้เย็นฉ่ำเลยข้างใน เป็ดบ้านเราเยอะแยะมาชมเป็ดในฟาร์มในสวนสัตว์เหรอลูก
ยาย
<laughs> อย่าลูก
อันนั้นเป็นปลาหรือเปล่า
อือหือ
อยากไปดู
ไปดูดิ โกแนนอยู่ข้างบนเด็กเข้าไปอยู่ในรูโกแนนแล้วนะคะ
Een groot
อย่า
konijn met pruimen eten.
อ๋อ <laughs> น้องไอซ์เห็นโกแนนไหมลูก เข้าไปแอบดูโกแนนกันนะคะ <laughs>
Een das.
โอ้ นอน
Een plastron.
อ้ายะ
Niet te voelen.
ฉันเหรอ
โอ้ยายดูไม่ออกต้องบอกน้องไอซ์ดูเลย นี่ไงตรงนี้ไงแอฟ ยุโรปนะปะต่อ
Ja, dat is gedaan.
อันนี้ก็
Max, dat is de links. Nou, waar is de rest?
เสือนะคะ อันนี้กี่ชิ้นเอ่ยสวยไหม
Zo.
ไหนมาดูสิ
Alleen
อันนี้ 39,902 9,256 นะ
Mama. Nee, dit is het gewicht.
คะ 2 คน
Dit is goed bij blokken. Maar
276 ชั่วโมงนะคะ
wil je de auto gaan zien?
โอเค
Dat is een auto.
หมดแรงแล้วพี่น้องขาถึง EP 4เนาะยังไปไม่ครึ่งทางเลยนะ <laughs> ก็คงจะมาลงตรงที่สวนเด็กเล่นนะคะสำหรับเด็กๆเนาะมาทุกครั้งนี่บอกเลยเดินได้ทีละครึ่ง พอแล้วแล้วแต่เด็กๆเขานะคะก็จะไปเข้าเล่นสวนเด็กเล่น
Echt 40 hoeveel blokken.
วิ่งตามเด็กๆไป เลือกมาตรงนี้ก็จะมาน็อกอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ปีนป่ายเด็กๆแต่ร้อนมากอ่ะเด็กๆเป็นคนเลือก
Alleen het voorste stuk.
<laughs> โอ้ทางนี้ไม่มีคนเลยนะเนี่ย อาเลนกบสตุเกีย
Alleen het voorste stukje.
โฟสตุเกีย <laughs> ย่าเลโกออโต้
Maar wow,
นะ
Ah ja.
74.000. Oh, de stoel is ook gemaakt van Lego.
74,000 ชิ้นนะคะ
Dat is niet moeilijk, hè. Dat is gewoon blokken.
4,600 ชิ้น
Man.
230 ชั่วโมงอันนี้น้ำไหลมันไม่ไหลแล้วลูกไหลโอ้ย <laughs> มันพัง กินไอติมกันร้อนๆเลยนะคะ ป้าป้าทำไร ป้า ป้าทำไรมาดูปลากันนะคะ
Maar dat komt alleen maar hier uit.
Hè?
Dat komt alleen maar daaruit, dat komt daar niet uit.
Ja, even.
ตอนนี้เรามาดูกันนะคะ ปลา
Zie je de eenden?
De eenden.
<laughs>
We wouden de vissen, maar de eenden.
เฮีย ปลาเริ่มมาแล้วปลาเริ่มมาแล้ว
Daar is niks meer. Dat is allemaal weg.
อ่ะไม
Allemaal eenden hier.
Dat is allemaal gedaan.
่
Eenden eten.
Waar, je hebt gewoon al de eten hier.
โอ
Oorlog.
้
Oorlog.
<laughs> โย
Oorlog.
หมาไม่เห็นเลย ปลาหรือเป็ดเนี่ย ลุมปลาหรือลุมเป็ดโอ้โหเป็ดแย่งปลากินหมดเลยยาดา โอ้
Oorlog.
ย
Oorlog.
โอ้ลกเป็ดกับปลา โอ้ยโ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 ย เป็ดกับปลาแย่งอาหารกันกินนะคะ
Foute eenden.
Oorlog. Waardoor jou zijn naar oorlog nu?
Zullen we straks daar zien, daar zijn.
เดินข้ามสะพานบรรยากาศร้อนๆพี่น้องคะ โอ้ยดูปลาตัวใหญ่ ดูปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ อ้าวหายไปไหนอ่ะ ฮะ ยายดายังกินไม่หมด
Ja, ik ook niet, hè.
มาตรงนี้ได้ลมนิดนึง สดชื่นหน่อยนะคะพี่น้องคะเพราะตรงนี้เป็นจุดที่
Naar binnen.
เขาให้อาหารปลานะคะ นี่เลย รออ้าปากหวอเลยยาดา รออ้าปากหวอเลย นะคะ อันนี้ปลายี่สบทางนั้นเลย รออาหาร นี่ขนาดยังไม่ได้ทิ้งอาหารลงมานะ เตรียมตัวดูกันนะคะพี่น้องคะ อย่ากระพริบตา แล้วจะเห็นว่า ไม่รู้มันมาจากไหน อาปากรอน่าสงสารนะพูดถึง ดูสิ ตัวใหญ่มาก นะ อ๋อด้านนี้
En als er geen mensen zijn?
เตรียมตัว
Heb ik niet meer eten?
ดูเต็มเลยอ้าปากรอลูก <laughs> สามพ่อลูก สามคนเตรียมเอาอาหารปลา ขนมปังไงเนี่ยเยากุ๊กอย่าฮะ
Nee, mijn worstenbrood.
อ่ะ <laughs> โบรสวส โอ้ย
Waarom zijn we niet zo gaan? We hebben geen mensen gooien eten daar niet. Oh.
เป็ดก็มาแย่งกินดี
Oh god. Huh? Waarom is dat?
สุดยอด มีความสุขสองน้าหลานไม่อยากไปไหนแล้วนะคะ
อยากไปว่ายน้ำ
อยากไปว่ายน้ำอยู่ในนี้ในโรงอะไรนะสวนสัตว์ไม่มีที่ว่ายน้ำมาลูก เอ้ย วันนี้จองไม่ได้นะคะเมื่อวานจองไป เต็ม ปลาปลาปลา